จ้าหวัดดีจ้าพี่น้อง หวัดดียามแลงเนาะจ้า อันค่ะตอนนี้ก็จะพามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะปูอันเตรียมดินปูผักกะหล่ำพี่น้องเอ้ย กำลังเป็น ที่ดินฝนตกไหมเนาะเป็นน้ำห้วยมะกะตะตะเก้าวันนี้น้ำแห้งเลย จะมาปูผักปูหญ้าพี่น้องพอได้กินเนาะเบิ่งแน่ขี้ดินก็งามงามพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เว้าเอาเด้ จ้านี่ละซื้อมา20กว่าต้น กำลังปุลงดินเนาะ จ้าแล้วพายางเลาะมาเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้มันเป็น ห้วยทรายเนาะค่ะเป็นห้วยทรายก็แต่สมัยตะเก้าแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ เพิ่น ขุดเนาะค่ะเอ็ดเป็นฝายน้ำล้นเนาะค่ะ เป็นลอกเป็นฝายน้ำล้นแหละตอนนี้น้ำมันก็เลยอันนี้อยู่เทิงน้ำเนาะค่ะเนาะฝายอยู่ทางเตอ ฝายนะเพิ่นอัน กั้นน้ำไว้เนาะค่ะเนาะเอาไว้ใช้ในนี้ละยามหน้าแล้งแล้วตอนนี้ก็ ซ้ำว่า ปลายฝนต้นหนาวเนาะก็ซ้ำว่าหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วฝนก็คือระยุดตกแล้วเนาะค่ะเนาะ จ้าเซอร์เบสเซอร์มองก็พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ได้หน้าบ่าวผู้ไทยนะ เบิ่งแน่ได้ป่า ต้นบอนน้ำ ป่าบอนเทิงๆก็เป็นโซนยางเนาะค่ะเนาะโซนยางปูยาง อันนี้เป็นตะฟังห้วย เป็นตะฟังห้วยเลย ทุกๆปีเนาะค่ะเนาะทุกปีเลยยาม เบิดฝนเลยมันเป็นฝายเนาะค่ะเนาะเป็นฝายแล้วพอดีได้น้ำแล้วเหมาะเลยเหมาะสำหรับ ปุผักปุหญ้าไว้กินยามหน้าอันนี้ละ เป็นการเอ็ดเกษตรกรรมเนาะของวิถีชีวิต ชาวบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะแม่กำลังปุอยู่ นี่ก็เป็นห้วยยาวฝายอยู่ทางเตอร์ค่ะฝายนะ อันนี้อยู่ทางเทิงมันก็เลยมีน้ำเหลือสุ่มที่ อยู่ทางเตอไปพุ่นกะ น้ำก็มีจะได้เนาะค่ะเนาะก็จะแห้งไปเลย อันนี้ก็ยำ เซอร์เบสเนาะค่ะเซอร์เบสเซอร์มองก็พอได้กินอยู่ได้ค่ะตามประสาชีวิต บ้านเฮาเนาะค่ะเนาะคนบ้านนอกเฮา ยังเป็นห้วยเป็นหนองยังอุดมสมบูรณ์อยู่เซอร์เบสเซอร์มองก็ได้อยู่เด้ปลากะปลาตะเพียน ปลาหาวเฮานี่ละ ค่ะอันนี้ก็ขึ้นมานี่ก็เป็นดินเนาะค่ะดินปูอันนี่ละคือว่าละปู ผักปูหญ้าปูหลายอย่างอยู่ค่ะนี่แหละ ตรงนี้ก็สิปูอันมัสลีน้ำซื้อมาแล้วเนาะค่ะเนาะ มัสลีข้าวเหนียวเนาะค่ะปู มีหึงก็ได้กิน ทีเสืออู้จะแม่นอัน เหมาะเพราะว่ามันอยู่เคอน้ำมันยังสูมซื้นอยู่ เฮาปูลงไปเฮาก็มีค่อยได้หดน้ำกระดอเดาะเพราะว่า ดินมันยังซุ้มอยู่เนาะค่ะ ทั้งมีที่เซอร์ยมเซอร์ยาได้พี่น้องเอ้ยเป็น ปลอดสารพิษเฮาปุไว้กินเอง จ้า ค่ะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเนาะค่ะกะหล่ำ ที่ซื้อต้นมาเมื่อเช้าเนาะซื้อต้นที่เพิ่น เพาะมาแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นเพาะเสื้อถุงดำไว้สำหรับเตรียมไว้ปลูกแล้ว
มันจะเดิน
ค่ะ
มันจะได้เป็นผลผลิตได้กิน
จ้านี่แหละอันที่เพิ่นเพาะไว้เมื่อเช้านี่ก็ไปซื้อมาเนาะค่ะเนาะอันนี้เฮาก็ เอามาแกะลงดินเลยที่เฮาเตรียมไว้
ของตัวเองวัด มีท่านใหญ่ ว่านไว้อยู่ มาปลูกก้อน เพิ่มจะได้กินไว้
จ้า นี่แหละค่ะพี่น้องมันกับประมาณนี้แหละอันนี้คือมันจะสบายแน่เพราะว่ามันมีเบมันแล้วเฮาแค่มาขุดดินแล้วก็ปุลงไปเลย นี่แหละดินก็ยังซุ้มๆอยู่พี่น้องไอ้ดินเคอน้ำ ปุลงไปก็ แต่ว่ามีหดน้ำก็ได้
พอได้พอดี
หดพอดำพอดีพอเฮามันซุ้มจักน้อย ค่ะนี่แหละ มื้อนี้ปุลงดินเนาะบัดนี้ต้องมาเบิ่งว่าอีจักมือเฮาเราได้ผลผลิต ว่ามันละงามบ่มันละเป็นหูใหญ่ซ้ำเลอเนาะ
สมความเว้าบ่
ส มความเว้าบ่
ปีกายสงามโหบากไงโหนึงนะ2 โลกว่า3 โล
ค่ะนี่แหละแต่ก็คิดว่าละงามอยู่เพราะว่าดินมันเป็นดินน้ำอันตะกอนนะแม่ค่ะตะกอนห้วยทรายที่มันไหลทับถมเดียวมาเลย
นะ เบิ่งดินเลย
มันยังเป็นดินมันดำนะแม่ค่ะเป็น
เยอะเป็นไงเป็นขี้เกียจน้ำ
ขี้เกียจน้ำอยู่
ที่จากมันมาน้ำ เป็นฝุ่นเป็นเลย
จ้านี่แหละซื้อมาเมื่อเช้านี่ก็25ต้นเนาะค่ะ25
ธรรมชาติ
เบ
ทดลองเบิ่ง
ทดลองปลูกเบิ่งสะก่อนว่าเราได้ผลเนาะเลย
ของตัวเองก็ว่านไว้อยู่แต่ไม่ทันใหญ่ อันนี้เอาของเพิ่นมาเพาะไว้ไอ้ปลูกก่อน จะประมาณนี้อันนี้
ขุดหลุมพอแล้วปะ
ยัง เจ้าห้าขุม
เช้าห้าขุมพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่าผลผลิตมันละได้
ทดลองเบิ่งก่อนเอาเพิ่นมา
อันนี้บ่ได้ซ้ำอันเว้าบ่ได้ซ้ำที่ซื้อมาบ่ แต่ว่าถ้ามันอันนี้ปีกายนี่ซื้อ
กายนี่เสือโอ ตัดแล้วก็มันออกมาอีกอะโอ้ยโหละเงาละ2-3 โหอีก ที่มันป่งแขนงออกมาแห้งได้หลายกว่ามือปุที่แรก ได้โหเดียวได้แบบ
2 โลโหละ2 โลก็มีน้อยด้วยเนาะพี่น้องเนาะโหละ2 โลนี่ก็
โหละ 2 โล2 โลกว่า3 โลปีกายนี่นะ
โหละ3โลก็ได้
ขนาดไม่ได้ คิดว่าสยบสยับอัน นี่นะเบิ่งได้กี่ดินเนาะ
เขาปุตามธรรมชาติเนาะค่ะยาก็ไม่ได้เซอร์พี่น้องปุ
แต่เก้าคิดว่าเขาเอ็ดกะล่ำนะโอ้ยไม่ได้กินไม่เคยปุจะเคยหาก็มาทดลองปีกานี่นะปุกินลองเบิ่งแล้วนะ
นี่ละอาศัย ความธรรมชาติของเฮานี่แหละจ้ะ
ก็ได้อันนั้นเพิง ได้รับผลผลิตเพิง มาปีนี้นะว่านไว้อยู่ มันละอันนั้นบ่ <laughs> ถ้าแม่นน้ำมาลาดก็ลุกเพิงคันแม่นฝนมีมืดพันมืดก็ได้คิดว่ามันมืดแล้วหากึบกอมอยู่ โส โสละละโสโสละละ <laughs>
จ้าซ้ำนี้คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะบัดน้ำบาอันถ้ามาเบิ่งผลผลิตน้ำเดียวว่าเราเป็นเอาเลย จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ